สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตามปกติแล้วนะครับมารยาทในโรงภาพยนตร์ก็คือไม่ควรส่งเสียงอะไรเลยนะครับเพื่อไม่ให้รบกวนผู้ชมท่านอื่นๆที่ใช้โรงภาพยนตร์ร่วมกันนะครับ แต่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็กำลังมีดราม่าครับเพราะว่ามีภาพยนตร์เพลงยอดนิยมครับซึ่งก็ดัดแปลงจากละครเพลงที่หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วทำให้มีผู้ชมส่วนหนึ่งร้องเพลงตามภาพยนตร์ไปด้วยครับกลายเป็นข้อถกเถียงที่ว่าจริงๆแล้วในโรงภาพยนตร์เราควรจะสามารถร้องเพลงตามไปด้วยได้หรือไม่ครับ
Witch.
Don't be afraid.
I'm not afraid. It's the wizard who should be afraid of me.
กรณีที่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่นี้นะครับมาจากเหตุการณ์ครับที่นักแสดงนำของเรื่องนะครับอย่างซินเทีย เอริโวครับนักแสดงนำจากวิกเก็ตออกมาสนับสนุนครับให้แฟนๆของเธอสามารถร้องเพลงร่วมไปกับภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่ได้ครับหลังจากที่มีดราม่านะครับที่ชาวเน็ตออกมาถกเถียงถึงการร้องเพลงในโรงภาพยนตร์ว่าเป็นเรื่องสมควรหรือไม่ครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เอริโวคนเดียวนะครับเพราะยังมีคนดังอีกหนึ่งคนที่ออกมาสนับสนุนการร้องเพลงในโรงภาพยนตร์นั่นก็คือ เดอะร็อก ดเวย์น จอห์นสัน ซึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัวแอนิเมชันโมอาน่าภาคสองครับ ที่เขาก็สนับสนุนให้แฟนๆออกมาร้องเพลงตามภาพยนตร์ไปได้เช่นกันครับเพราะก็บอกว่าอุตส่าห์หาเงินมาอย่างยากลำบากเพื่อจ่ายค่าตั๋วทั้งที เมื่อได้เข้าไปดูหนังมิวสิคัลแล้วถ้าชอบตรงไหนก็ขอให้แฟนๆร้องตามได้เลยครับ
What if you don't come back?
I'll be back. I promise.
แน่นอนว่าความเห็นของทั้งสองคนนะครับนอกจากจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแล้วและก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศใดๆดีขึ้นกลับทำให้ดราม่ามีความร้อนแรงขึ้นไปอีกครับ ต้องบอกแบบนี้ครับเรื่องมารยาทในโรงภาพยนตร์จริงๆแล้วต้องบอกว่าขึ้นอยู่แล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างในอินเดียแล้วนะครับผู้ชมยังสามารถร้องเพลงเต้นรำและก็มากจนไปถึงจุดพลุได้ในโรงภาพยนตร์ทีเดียวครับ หากสำหรับในอเมริกาครับแม้จะมีกติกาเรื่องของการใช้เสียงในการชมภาพยนตร์อยู่หากในส่วนของภาพยนตร์มิวสิคัลภาพยนตร์คอนเสิร์ตหรือภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสก็มักจะเกิดเหตุการณ์ที่ผู้ชมลุกขึ้นร้องเพลงไปกับภาพตรงหน้าได้เหมือนกันครับอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับหนังคอนเสิร์ตอย่าง Taylor Swift The Eras Tour นะครับจนกลายเป็นไวรัล อย่างไรก็ตามครับแม้นักแสดงคนดังจะสนับสนุนให้แฟนๆสามารถร้องเพลงไปกับภาพยนตร์ได้ หากเครือโรงภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ครับของสหรัฐอเมริกาอย่าง เอ เอ็ม ซี ก็ออกมาให้คำแนะนำครับว่าขอให้ทุกคนงดใช้เสียงจะดีกว่าเพื่อเป็นการไม่รบกวนกับผู้ชมท่านอื่นๆในโรงภาพยนตร์ครับ
So if you care to find me, look to the western sky. Has someone told me lately everyone deserves a chance.
แม้ว่าจะมีดราม่าเรื่องการถกเถียงเรื่องการร้องเพลงในโรงภาพยนตร์ว่าสมควรหรือไม่ก็ตามนะครับแต่ที่สุดครับทางผู้สร้างภาพยนตร์ก็แก้ปัญหาด้วยการจะเปิดให้มีรอบฉายพิเศษครับชื่อรอบซิงอลองในช่วงคริสต์มาสจำนวน หนึ่งพัน โรงครับซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้แฟนๆที่อยากร้องเพลงร่วมไปกับภาพยนตร์สามารถจองรอบนี้เข้าไปแล้วก็เข้าไปร้องเพลงกับผู้ชมท่านอื่นๆได้เลยในทันทีโดยไม่มีความผิดแต่อย่างใดครับ พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ